ก่อนเหตดเลยพี่น้องเนี่อ่าเ่อนนี่แม่าเดินองใจเพี่น้องก็เลยแบบเปลี่ยนตัวเองยนึงนี่องยังไลเพี่น้องแลก็ไกลอีเรปักซองกับมี่พี่น้องมห่านนะม่เห็นหานประจำจะคล้องห้าหน่อย ไดซ่ามาจากประเทศไทยแม่บุ้ยก็อยู่ไทยี่นี้เกือบสิบปีเพราะประสบการ์หลายเลยทีเดียสบายดีน่านผู้ชมสบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีนู้มเมอร์ทุกคนจะกลางสิพานประกอไปเสริมหลอกเอ อันนี้ก่อนเหตุเ้ยพี่น้องด้วยเดี๋ยวถามมาเบิ่งลัางเหตุพี่น้องเอยอ่าเบืองอือ่นนี่แม้นวันเดี ไจะเอารถยักเมื่อพี่น้องจ<อ>ักเมื่อ,อบัดย้ไงไก่ก็ถ่ายเที่ยวเม,มื่อบ้านดูอยู่พี่น้องให้เมื่อถ่ายคลิปถ่ายพี่น้องเมึงวิถีชีวิตที่บ้านอยู่เมื่อน้ำม่งน้ำม่งเนาะพี่น้องแบบช่วงเวลาที่แบบว่าคนบายุ่งมันในนั้นในตลาดนะพี่น้องที่ซื้อรถกาจะให้บ่าใกล้มาถ่ายคลิปน้ำเหลือพี่น้องเลยขับรถกันอยู่ฝุ่นกับกม,มันตั้งหน่อยกันย่ามนาอะไรมันก็บุมีคนเพิ่นกับหนา,จ,นานจะได้เมื่อดูหขนน่ดเนาะรถใหญ่ผัดไปกับผัดกระสองแสนกรบเบียกกระเบียกยู่พี่น้องเอ้ยโวยพี่น้องโวย ยัน่กขืนเมื่อไส่สองแสนโมตีหู้ชหอดอยู่บ่อะเว่ามันบกุ้งคาี่ะสหรับ้าวิมาถ่ายคลิปกะแต่ำมันลดจักแม่นมันบกุ้งคานมันลดจักผัดเที่ยวในโซเทือยเทือยผูหาสวันอยเนาะไย่างร้อนไออย่างกิ่มอนี้ิอะไรกิอะไรใครถ่าได้ไร แบบชองแล้วว e ่ายานเดียวมันบุกคือเก่าเจ้าอีกเดี้แจมสีบอกเหตุผลอยวะอย่ามาเห็นสองสามมือพันยิงกี่พาสตายแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ยังว่ะหันประจำเพิ่อยิงกระเรื่องเพิ่อยาปากลูกยาปลายาปากเป็นหันหมู่พี่น้องอยู่บ้านบ้านม่วงพี่น้องเนาะลังใส่หัวท่อพี่น้องเลยบ้านบ้านม่วงกะทีติดกับบ้านน้องหงเขียนอะไรพี่ อยู่บ้าน ซองกับมีมีดอกไม้หานนะถังโบเห็ดมาเห็ดหานประจำจะคล้องห่านนอยได้วิซ่ามาจากประเทศไทยไม่รู้ก็อยู่ไทยเพียงแค่นี้มาเห็ดเห็ดผมเลยเกือบสิบปี ป่าะสบการไลายเลยพี่็น่อยอยู่แถวไหนะอยู่สุขุมวิทพี่น่อ แคบจอนแล้วแคบจอนน้เอดน้องปาพี่น้องเนยเ็ดปายฮะก็แล้วทรงผมพลอนี่พี่น้องสบายมาอนนี้ด้พี่น้องเด้อทุ่มกว่าย้อน เดียวนะแบบพูกค้าสองคนที่ส่วโมงเรื่องนอนอยู่หันจนเป็นวินพี่นองเลยลูกค่ายบิ่งคุณเอาแยืดผมกันบผมง่าหงมงก็วัยืดกับยืดใส่กันพี่น้องเออกเลยดึกแม่จนเจ็ดมงปลายพี่น้องเลยจนค่ำจนมืดพากันยิ้วเ่าทสุดยิ้วเ่าอะพี่น้องเลยไปส่งตรงใหม่แวเมาเบิ่งกันจจิกแจ๊กนะเจ้าเนนูู้ ต้มใหม่ทีใส่ดิใส่ผูกแขนหลดมืออื่นนะผูกแขนหลดมือเออผูกแขนนาได้หลดนเอมันเกิดน้ำมืออื่นผูกแขนหลดน้ำแขนอยน้ำจกีกแขนดต่อเอาสันจาโมันเอาไว้ชิบูบูอันนั้นเองแขนหลดแม่บอกว่าเอาไกลเ่าบอกว่าหลดขึ้นเอาขุนลรขุนนะยังส่วยหนอยน้อะ ตองไหนน้อง<บ>น,อนี้แม่ร้านเดียร์ชิมยว่ะเอาอ่านนี่หน่อยนะเอาคนละคนเ,เ,เราตั้งแรงกเราจะมีสักสามคูโอ้ยคิ้วเขาเลยว่ะแม่เนี่ยแล้วบอว่าไอ้แม่เนี่ยจะเมื่ออะไรแม่เมื่อยน,นะชิม่เล็กกว่าหมอดเพื่อนแล้วพี่นอ้องเลยเอาสบายดีเถอะผมซื้อกับผมหนาวก่อนนะพี่น้อง

เริ่มเ่นแล้วที่ไหนเริ่มเล่นแล้วมันกินข่าวมาไหมลูกไหมแบงนี่กินข่าวรึเปล่ากินมามา มันได้ยังองเ่าเหรอไม่ควรดูดลงมือเลยนะฮะไม่ควรดูดลงมือเลยนะฮักไปชิวแล้วเรดูเ้ยน้อยยังไงยังไงทำไมลงเร็วแล้วไปดีไปรู้ทำไมเออไปตรงไรอ่านหนักสิทำไมไปดีไปรู้ทำไมมันลงเร็วไปดีไปรู้ลงมือต้องลงมือต้องลงมือแบบนี้หายด้อยอ่านหนักเออหายดีไปรู้เออหายดีไเห็นบบไอ้แบงค์นั่ยลูก ไฮ้ยอาล่ะไปโหลดนะเรือไเลยมเลยเรือยังมีอก่เรืมีอรอ่ใ่กิโลเลยอะพอกินเขาอ๋อต้มอามเออน้มเดืดน้ำเท่านเดอดไปบังก่อนเห็นไหมนะใ่ะ

ขอบพระคุณทุกหมอสุบลเนาะสำหรับคำบ๊วยพรหลวงหนาเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อความเจริญด้ความฝ่ายมีมังงี้แต่งเงินทองร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องผรู้สึกว่านักพ้มหนึ่งค่ะนักพ้มหน่อยนึ่งว่ะตรงคขนาดเนาะ